มึงพูดไม่ออกว่ะ เอาละครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีเวฟแล้วก็โฟกด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ที่ไม่ได้เล่นมานาน <laughs> พูดเชีย
และมันก็คือเกม free fire ไงล่ะเฮ้ย
คุณก็ใส่ไปเลยกลัวเลยอ่ะ ใช่ไหมคุณผู้ชม พูดกับคุณผู้ชมสัก ลงไดโฟก
ตาก็มีวะ
ผมอาจจะไม่ได้งัดหัวนะครับผมแต่จะเอาตัวว่ามันจะเป็นใครใครครับผม
ควยอะไรนะควย
เหี้ยกูไป
ใช่มันซื้อไม่ใช่มึงเบียด โอ้สกินเลยสัส เหี้ย
ไอ้ที่จริงมี skin นะแต่ว่าเขียนโหลดมันนานก็เลยไม่อยากโหลดแล้วประมาณนี้นะเฮ้ยคนนะพวกอ่ะ วิ่งก่อนที่จะแม่ง นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอเค ต้องมีตัว
Really, nigga?
อ๋อสาย support
ข้างล่างมีตัวนึง
มีก็ข้างล่างมึงนะ
มันน้ำ
โอ้ ขอปืนมึงเถอะมีไอ้โบไหมเพื่อน
เห็นไหม บอก
นี่เป็นการเช็คระยะ
คุณ ไม่
นะ
คุณต้องดึงปุกเข้าไปไอ้สัส
ไม่มันเป็นการเช็คระยะไป
ฟันบึดบึดบึด เสียเวลาขนาดไหนครับมึงวิ่งโจเขาอยู่มึงฟันบึดบึดบึดเขาไปตามมึงทันเลยนะไอ้สัส ไอ้เหี้ย
หลอดบิดเลยสุดท้าย
เห็นไหมไอ้สัส
เราเป็นการเช็คระยะเป๋ามันอยู่ตรงไหนเราต้องหาวันนี้เอ้ย
มันไม่บอกตำแหน่งไงฮะ
เพื่อนร่วมทีมเลย
ปกติกูเล่นคนเดียวกูสิบ่ได้ยินไอ้บ่ได้ยินเสียงหมู่ฝันไอ้เองเนี่ยปกติอีได้ยินแต่เข้าฝัน ซึบซึบนะ
อ้าว ฟุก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  ข้างหลังกูเนี่ย อะไร นี่ไหนวะ กูพูดเลยดิ
นู่นลุยกล่อง
เส้นมันลงไปแล้วเส้น
เสียงปืนคู่พร้อมทำงานพวก เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหน เพื่อนมึงหายไปไหนเพื่อนมึงไม่รักมึงแล้วเหรอฮะ มึงเป็นคนไม่มีเพื่อนเหรอฮะ
อย่าทิ้งเพื่อนเลย
ทำไมไม่เห็นภาพ
ผมไม่เห็น
อะไร อย่า
กูบอกแล้วนะห้ามพูดคำหยาบ อยู่ในน้ำมัน
เป็นนรกอ๋อเลสัตโอ้ย ไอ้
เย็น
โฟกมันไปโฟก
เนี่ยมีตูดเลย
เฮ้ยมันก็เล่นเหมือนกันวะ เล่นเหมือนกูป่ะเพื่อน หายหาย โฟกทำใจดีๆไว้โฟก ไม่รู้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 แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
ไม่มีคนตีหนึ่ง
รู้ไปจากไหนรู้ไปจากไหนกูซื้ออยู่ฝั่งนี้ นี่นะไอ้แค่นี้ เฮ้ยมันวิ่งอ้อมไปหาเรา
โอ้เหี้ยตัวทีกู
กดไอ้ล็อกวิ่งไปเลยกดไอ้ล็อกวิ่งไปเลยก็ได้ วิ่ง
ถอยก่อน
ไป
อะไรอยู่ในแอนเตอร์บฟุก
แค่เราขึ้นชื่อมีไอ้ล็อก
ไม่รู้
ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ววิ่ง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 ปึ๊บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ออก ไอ้บอกแตกก่อน ผมวิ่งเฉียบมาเลยพวก
กูทำไมกู แล้วชีวิตกูจะหาไม่เอ้ยมันรอด ยี่ เฮ้ยฟุกเห็นวะฟุก ได้มาตรงต้นไม้แล้วไอ้สัตว์ เฮีย
มึงมาทำยิงกันไปก่อน
หัวแตกไปมึงอะ
เรียบร้อยฝุ่นเลยแต่ฝั่งนี้
ขบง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  ไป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 
ขวดอะไรขวดอะไรอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ฟาดพิมพ์ฮอลลีระเบิดอะ ชิบหายสู้ๆ
มาไม่กูเฮ้ย
เข้าวงก่อนเต้น
มาละ
เข้าวงก่อนเต้นน้องห่วงไม่โง่ แดกเราถึงวงออกวงหรอก บนหัวบนหัว
หัวที่หนึ่ง
โฟกเปอร์เซ็นต์ สวัสดีสัตว์
เฮ้ย
วันไหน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  เรื่องใครไม่รู้ทำอะไรกูได้ อังยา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 
แอออน
เขามันตัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนที่เส้นถอยก่อนเส้น
ว้า ลอยหลังกูไอ้เหี้ยกำลังมันเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นคุณภาพที่เดียวกัน
โอ้น่าเว้ย
กูอยากแล้วกูเก็บมันได้ไปหนึ่ง
แม่งยิงเล่นแบบ เป็นคุณภาพ
มันล็อกล่อเราได้มันเว้ยหลอกล่อเราได้ขนาดนี้เชียวงั้นเหรอฮะ
เฮ้ยตีกันฮะ
เกมเดียวมึง
พัมพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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  พัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 